จากผืนดินรกร้างว่างเปล่าภายในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่ของโรงเรียนบ้านแม่คะ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆมาหลายสิบปี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่คะเล็งเห็นความสำคัญของพื้นที่ดังกล่าว จึงได้ร่วมประชุมวางแผนกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อดำเนินการปรับปรุงพัฒนาให้พื้นที่ดังกล่าว เกิดประโยชน์กับนักเรียนและผู้ปกครองในชุมชน ทั้งนี้โครงการออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง ซึ่งเป็นโครงการดีๆจากธนาคารออมสิน ได้สนับสนุนงบประมาณให้โรงเรียนได้จัดทำแหล่งเรียนรู้ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการจัดสร้างโรงเลี้ยงไก่ไข่ แปลงเกษตร บ่อปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้และมูลสัตว์ โดยให้นักเรียนได้ดำเนินการเลี้ยงไก่ไข่ อารมณ์ดีให้ผลผลิตไข่ทุกวัน ปลูกผักปลอดสารพิษ และปลูกผักพืชสวนครัวอื่นๆ ที่สามารถหมุนเวียนนำผลผลิตไปจัดทำอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน รวมทั้งจำหน่ายให้แก่ชุมชนในราคาถูก
กระผมในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านแม่คะ ขอรับรองว่าผู้บริหารและครูผู้รับผิดชอบโครงการนี้เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนและนักเรียนให้มีคุณภาพ โรงเรียนมีความสำคัญกับนักเรียนทุกๆด้าน โดยเฉพาะโครงการอาหารกลางวัน หากโรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ก็จะทำให้นักเรียนทุกคนได้รับประโยชน์ จะแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้
นอกจากนี้ แหล่งเรียนรู้ดังกล่าว ยังช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ โครงงานคุณธรรม อาหารกลางวันสร้างสรรค์ คุณธรรมน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวี ซึ่งโครงการดีๆเหล่านี้นับเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้แก่นักเรียนที่ด้อยโอกาส ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบ เกิดทักษะด้านอาชีพที่จะนำไปใช้ได้ในอนาคตอีกด้วย ทั้งนี้ผลผลิตทางการเกษตรจากแหล่งเรียนรู้ดังกล่าว เช่นไข่และพืชผักสวนครัว ยังสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารกลางวัน ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ให้มีโอกาสได้รับประทานอาหารได้อย่างทั่วถึง เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของนักเรียนและผู้ปกครองอีกด้วย โครงการนี้ยังได้รับการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม ที่มาเยี่ยมเยียน แนะนำให้กำลังใจ รวมทั้งเสนอแนะแนวทางที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานในอนาคตได้อีกต่อไป